โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูบูกาโย่ ซาก้านั่นเองนะครับนะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ RWF นั่นเองนะครับ ค่าพลังเขานะอยู่ที่ 94 เอามาลงเล่นก็อยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนสูงของเขาดีกว่านะครับ ส่วนสูงก็จะอยู่ที่ 178 อายุ 21 ปีนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 5 ดาวนั่นเองนะครับ จากทีมอาร์เซนอลนั่นเองนะครับทุกคนก็ตำแหน่งที่เขาเล่นได้นะเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลยนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนั้นจะเอาไปเล่นตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนะก็มาดูค่า stat กันบ้างกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะเกมรุกอยู่ที่ 83 นั่นเองนะครับการครองบอลอยู่ที่ 84 เนาะเลี้ยงบอลด้วยความเร็วอยู่ที่ 87 เนาะเลี้ยงบอลปกติอยู่ที่ 83 จ่ายบอลสั้นอยู่ที่ 76 จ่ายบอลยาวอยู่ที่ 82 นั่นเองนะครับการจบสกอร์อยู่ที่ 77 ลูกโหม่งที่ 56 นั่นเองครับ ลูกตั้งเตะอยู่ที่ 69 นั่นเองนะครับ ความโค้งจะอยู่ที่ 83 เลยนั่นเองนะครับนะทุกคนมาดูส่วนของวิ่งเร็วเลยแล้วกันนะครับ วิ่งเร็วก็จะอยู่ที่ 84 นั่นเองนะครับ วิ่งออกตัวอยู่ที่ 92 เนาะ ความแรงในการยิงอยู่ที่ 70 นั่นเองนะครับ กระโดดอยู่ที่ 60 เนาะ การเข้าปะทะอยู่ที่ 70 นั่นเองนะครับ แล้วก็การทรงตัวอยู่ที่ 84 ความอึดอยู่ที่ 83 นั่นเองนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะบูกาโย่ ซาก้านั่นเองนะครับ ก็ มาจากทีมจากอาร์เซนอลเนาะก็ถือว่าเป็นตัวแบบ โหดอยู่นั่นเองนะครับว่าจะเล่นมันหรือยังไงเดี๋ยวจะไปติดตามชมในเกมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับนั่นทุกคน มาครับทุกคนอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูซาก้านั่นเองนะครับอันนี้ผมขอเรียกว่าสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเรียกว่าซาก้าแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมันจะยุ่งยากเกินไปนั่นเองนะครับ ก็มาดูสักหน่อยแล้วกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงจะเล่นมันแค่ไหนจะบุกมันแค่ไหนนั่นเองนะครับ ว่าจะปั่นโค้งหรือเปล่าตัวนี้นะครับผมแบบว่าต้องการให้ปั่นโค้งๆครับให้เข้าหัวมากๆครับนะ ก็ไม่รู้นะว่าจะ เล่นดีแค่ไหนนะผมก็เพิ่งจับมาเล่นเหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับเป็นตัว5ดาวแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่หลายคนต้องการนั่นเองนะครับอุ้ย <laughs> ผมลืมส่งให้เขานะทุกคนขอโทษทีนะทุกคน ข้ามเลยครับข้ามเลย เดี๋ยว ลองให้เขาเปิดมุมดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เปิดมุมอยู่ที่80เลยนั่นเองนะครับ อุ้ยตัวอยู่นะ80นะถือว่าไม่เร็วนะครับทุกคน ปึ๊บโอเคโค้งๆ เข้าไม่เต็มหัวครับทุกคนเสียดายนะ มันไม่เต็มหัวนะครับ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับนะ ว่าเขาจะมีผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับในวันนี้ โอเคสวยได้ยิงแน่ โอ้โห จะได้ลูกนี้ ดูภาพ slow motion อีกสักหน่อยครับ นี่ครับดูนะครับ โอ้โหกาลอดเต็มแข้งนะประตูยังเซฟได้อีกอ่ะ โอ้โหชนตัวจัดครับเดี๋ยวเหมือนเดิมครับลองให้เขาเปิดอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะ เปิดอยู่ที่80นั่นเองนะครับ ไปโอ้โห พลาดว่ะทุกคน เวลาอัดคลิปไปด้วยมันจะพลาดอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้าง เอ้ย โอ้โห ชนผู้รักษาประตูอีกแล้ว แม่งโคตรสุดอะ ประตูบอทนี่มันจะเหนียวมากๆครับนะผู้รักษาประตูเขานะ ครับโอเค ยิงตดไปเลยครับโอ้โหยิงแรงนะ ยิงแรงจัดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวตัดไป ตอนดูภาพ slow motion เลยดีกว่านะครับ นี่ครับดูนะ ยิงแรงยิงแรงแล้วก็ตรงด้วยนะ ยิงแรงตรงนะทุกคน แต่ยังไม่เห็น ศักยภาพที่ดีพอนะ บางทีผมจะเอามาเล่นแทนซาร่านะเอาไว้เปลี่ยนซาร่านั่นเองนะครับ ลองเปิด นี่เป็นไงครับทุกคน เฮ้ยเปิดตัวอยู่ว่ะทุกคน ผมน่าจะมา เอามาเล่นแทนซาร่าด้วยนั่นเองนะครับเอามาเปลี่ยนกันนะมันเล่นแทนเอามาเปลี่ยนกันนั่นเองนะครับ ซาร่ามันตัน100อันนี้มันตันแค่เท่าไหร่ 9.7 หรือเปล่า ก็ ค่าพลังอาจจะไม่เกี่ยวครับทุกคนดูว่าเขาจะเล่นดีแค่ไหนนั่นเองนะครับ อุ้ยหลุดเดียววะ โดน ซ้ำ ซ้ำยังไม่ได้ครับทุกคน มาดูครับว่าลูกนี้เขาจะเปิดได้อีกหรือเปล่า เปิดมุมนะ ขอให้เขาเปิดได้แล้วกันนะครับนะทุกคน มา ประมาณลูกที่3หรือมั้งตอนนี้ หมุนเข้าไปในหน่อย ปรับมุมกล้องหน่อยแล้วกัน โอเคประมาณนี้ โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลองดูครับภาพ slow motion ตอนเขาเปิดมุมนะ เคนผมก็หม่งโดนแล้วนะแต่ก็ไม่เข้าประตูไม่ยังเซฟได้อะ ถ้าไม่ซ้ำน่าจะไม่เข้านะทุกคน ดูภาพท้ายสักทีหนึ่ง โอ้โห ดีนะได้ซ้ำนะทุกคนไม่งั้นไม่ได้แอมมันนะครับ อย่าดูถูกบอทนะทุกคนบอทไม่โหดจริงครับ โหดูผลักตัวเรากระดุงกระเด็นหมด ดูครับเขาวิ่งไวแค่ไหนเดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่วิ่งออกตัวเขาอุ้ย โค้งเกือบเข้าประตูครับทุกคนถ้าโกหน่อยนะแม่งเข้าเลยนะ อย่าทำเป็นเล่นไปเนี่ยตัวนี้ ปั่นโค้งจัดอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาปั่นอีกสักทีหนึ่ง ปึ๊บ นี่โอ้ยไม่เข้ากรอบไม่ตรงกรอบ ดู ปั่นโค้งนี่นะ ปั่นหยอดๆอ่ะทุกคนเคยเห็นไหมปั่นหยอดๆนะทุกคน เคนหัวสมองเสียเลย มันต้องปั่นแบบสวยๆปั่นอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ปึ๊บโอเค ไป ส่งโอเค แล้วก็ส่งอีกทีนึง แล้วก็จะเปิด เอ้ยมันต้องหยุดโอ้โหประตูไม่โคตรสุดยอดอ่ะ โอ้โหเอาจมูกครึ่งแรกอะ เอาหลอดม่วงครับหลอดม่วงเห็นไหม สวยจัดหลอดม่วงก็สวยนะดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะทุกคน เนี่ยมันหยอดๆนะทุกคนแบบว่ามัน เปิดแบบหยอดๆอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูกนะ ถือว่าแบบยังไงอะสโลว์อยู่นะเห็นไหม เหมือนแบบรอเพื่อนนะ ไม่เห็นตัวไหนทำได้แบบนี้นะ เปิดก็เปิดแรงเลยนะบางตัวนะอันนี้ก็เปิดแบบ เปิดเบาๆอ่ะ เปิดแบบปั่นๆนะทุกคน โอเคหมดครึ่งแรกนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็อาจจะไม่มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็ยุบไปเกือบครึ่งหลอดเลยนั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ